ส่องเงินรางวัลปลอบใจ หมิวพรปวีณ์ นักตบลูกขนไก่สาวไทยในศึกไทยแลนด์ โอเพ่น จบทัวร์นาเมนต์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันแบดมินตันโตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย ที่กรุงเทพประเทศไทย เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดย หมิว พรปวีณ์ช่อชูวงศ์วางอันดับหนึ่งของรายการมืออันดับหกของโลก สามารถกรุยทางผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนเจอกับเฉินยู่เฟยมือวางอันดับสองของรายการมืออันดับแปดของโลกจากจีน ซึ่งรูปเกมเป็นทางด้านนักตบลูกขนไก่แดนมังกรที่ทำได้เหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง ทำให้หมิวพรปวีณ์คว้าตำแหน่งรองแชมป์ของรายการเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้แต่นักตบลูกขนไก่สาวไทยหยิบเงินรางวัล หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ เหรียญสหรัฐประมาณ หกแสน บาทมาครองเป็นรางวัลปลอบใจขณะที่เฉินยู่เฟยแชมป์รับไป สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท